เมื่อพูดถึงธัญพืชที่มีประโยชน์มาก ๆ ต่อร่างกายคงหนีไม่พ้นเมล็ดเจียครับ เมล็ดเจียเป็นธัญพืชที่มีส่วนประกอบของโปรตีนสูง มีกรดอะมิโนจำเป็นที่ดีต่อร่างกาย ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ อุดมไปด้วยแคลเซียมและฟอสฟอรัสช่วยบำรุงกระดูกของเราให้แข็งแรง และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยครับ นอกจากนี้เมล็ดเจียยังเป็นธัญพืชที่มีไฟเบอร์สูงมาก ช่วยในเรื่องขับถ่ายลดอาการท้องผูกได้ และไฟเบอร์ยังช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลและไขมันเข้าสู่ร่างกายได้อีกด้วยครับ โดยปกติหมอจะรับประทานเมล็ดเจียของ Perfect Earth ครับ เพราะเมล็ดเจียของ Perfect Earth เป็นเมล็ดเจียออร์แกนิกครับ ไม่ใช้สารเคมี ยาฆ่าแมลง และผ่านการรับรองออร์แกนิก ทั้งจากสถาบันชั้นนำระดับโลกทั้ง EcoCert และ USDA รวมถึงอย.ดังนั้นมั่นใจได้ว่าปลอดภัยและดีต่อสุขภาพแน่นอนครับ เมล็ดเจียของ Perfect Earth ถูกปลูกโดยชาวเขาบนดอยวาวีจังหวัดเชียงรายครับ โดยทาง Perfect Earth เป็นผู้สนับสนุน เป็นการช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชาวเขาบนดอยวาวีครับ แนะนำรับประทาน Perfect Earth เมล็ดเจียช็อตวันละซอง ช่วยเสริมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงครับ สามารถหาซื้อได้ที่ Tops ทุกสาขา หรือจะสั่งซื้อผ่านช่องทาง Online ได้ที่ Perfect Earth Official Store ใน Shopee Lazada และ TikTok ครับ